สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดบ้านแตงโม ตอนที่สองอีกแล้วเอาชีวิตรอดบ้านแตงโมตอนที่สองว่ะ อืมค่อนข้างอะไรเงี้ยเพราะผมผมอัดเพิ่งเริ่มอัดคลิปเอง ไม่แปลกใจที่คลิปมันจะแหลกอ่ะ ใช้ปืนเหรอ โอเค วันนี้มาอาจจะแหลกนะนะเออสเปคผมมันน่าจะเล่น minecraft ได้ดีอยู่เนี่ยนะแต่มันก็ได้แค่นี้แหละอ่ะ อืมเจอ creeper หน้าบ้านโคตรแหลกอ่ะคือผมปรับเป็นน้ำที่ speed เป็นสองนะเพราะว่าไม่ได้ปรับเป็นสามปรับเป็นสอง ซึ่งถ้าไปปรับเป็นสามมันเกมมันก็จะแหลกเกมมันน่าจะได้ยากไปเลย อืม อุ้ยไม่ตาย <laughs> นี่ไง creeper แม่งกระสุน <laughs> ต้องเตะเอาอย่างเดียว อืม ตรงนี้ตัวก็มีแต่กระสุนนะอ่ะ นะมีแร่มีแค่นี้อ่ะ ลุงเหมยเออเวลาเราจะตายอ่ะ เวลาเราจะเกิดใหม่ทำไงดีวะ <laughs> มันก็มีวิธีเดียวก็คือให้ซอมบี้เตือนเราจนเราจะไปไป spawn ใหม่ที่บ้านนะ <laughs> มันก็มีวิธีเดียวถ้าไม่อยากต่อบล็อกขึ้นไปนะหรือไม่ต้องขุดบล็อกอ่ะ อ่ะทางนี้ลงมาแล้วไม่มีอะไรลองแล้วมีแค่อะไรนิดหน่อยแต่ไม่สนใจหรอกเพราะมันมันจะเชื่อมต่อกับอีกทางเนี่ยที่ผมบอกไว้ไอ้เมืองตรงไอ้ตรงเนี้ยอ่ะไอ้ตรงนี้มันจะเชื่อมต่ออีกทางหนึ่ง มันจะไปเชื่อมต่อไปอ่ะผมจะไม่ลงไปหรอกเพราะว่ามันเชื่อมต่ออีกทางนึงได้ไง อืมปักไฟไว้เป็น landmark จะไม่ลงตรงกลางนะเพราะว่าแม่ง คือผมจะไม่ลงตรงนี้มันคือตรงนี้คือผมมีโอกาสตายมากเออผมต้องลงทางนี้เอาเนี่ยทางตรงนี้ อืม ถ้าคุณเล่น hardcore คุณไม่สามารถสร้างไม่ไม่สามารถ craft ปืนได้ในวันแรกหรอกถ้าคุณเล่น hardcore นะเออถ้าคุณเล่นหมวด hardcore คุณจะไม่สามารถ craft ปืนได้แน่นอนเพราะว่าแม่งแบบคุณไม่สามารถ craft ปืนได้คุณต้องแบบเอาชีวิตรอดแบบไม่มีปืนไปสักพักนึงก่อนอะแบบสักพักนึงจริงๆแบบจริงๆเลยแหละเออแบบจนกว่ามันจะมีปืนอะ คลิปนี้เป็นตอนที่สองซึ่งผมก็จะมาสำรวจอย่างนี้เฉย แล้วค่อยขุดมา ตอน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 สักตอนนี้ นี่คือผมมาสำรวจเหมือนว่าผมจะหาเพชรก่อนโอเคผมจะเอ็นแมนผมไม่สามารถยิงมันได้ ผมไม่สามารถยิงมันได้เพราะมัน warp ผมไม่สามารถยิงมันได้แต่ผมยิง creeper ได้อะ แต่ว่าถ้าลอย creeper ในระยะไกลก็พอได้มั้งถ้าลอยไม่ได้ได้ไหมนะเออ แต่ไม่ว่ามันมันเสี่ยงเกิน มันน่าเสี่ยงนะถ้าเราทำอย่างนั้นนะเสี่ยงอยู่เสี่ยงจะได้ไหมฆ่า เพราะเราไม่ได้พกดาบไปไงเราพกปืน จริงๆถ้าจริงเราทำหุ่นยนต์ก็ทำได้นะหุ่นยนต์อะ อืม เพราะผมลง mod เลอบี้โรบอกไว้ได้เองเออหุ่นยนต์ นอกจากจะมี waifu ก็จะมีหุ่นยนต์ผู้หญิงผู้หญิงนะเออ โอเคผมก็มาปักไฟก่อนเพราะว่า ผมก็จะไปหาเหมืองอยู่ อืม creeper สองตัว แอสซอฟมา ต้องยิงยิงนะไอ้เวนี่มันมันยิงเร็ว โหไม่นะไม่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 มันมันกรุ๊ปสอง ก็ไม่โดนป่ะปืนกากวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมปืนมันกากจังว่าลิงไม่โดน ตายเคาะยิงเคาะเอา อืม ถ้าคุณได้ปุ่มแบบนี้เนี่ย minecraft มือถือเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยหัวแม่ยิงแบบเสียทำยิงแบบ burst ได้อะ ปรับโหมดยิงแบบ burst อะ <laughs> ซึ่งว่าปืนของคนนี้น่าจะไม่อัปเดตแล้วล่ะน่าจะมีช่องอื่นไปทำเป็น skin ทองละโอเค เออน่าจะทำ skin ทองใช่ วันนี้เอออนเอออนอันนี้ก็จะทำอยู่ คือเจ้าของเขาอาจจะทำก็นะเออ เจ้าของ add-on เขาอาจจะทำ add-on ตัวนี้มาอีกเปล่าเออเพราะว่า add-on อันนี้มัน มันมันเริ่มที่จะเออเริ่มที่จะเก่ามันเริ่มที่จะปืนจะน้อยไปหน่อยเออ ปืนก็ดูเยอะอยู่แต่ว่า อืม ปืนดูเยอะแต่มันก็แบบ แบบมีปืนดูเยอะก็จริงแต่ก็ก็ได้นะเออ ไม่แต่ที่ผมมีมัดปืนหลายมาเช่นอย่างมันนี่เกิด มี add-on ปืนอะไรอายานคือไอ้ add-on แรกเป็นปืนจาก จากคนดังเลยเออปืนที่อยู่แบบ อยู่ดังๆอะไรพวกนี้คือปืนมาปืนนี่คือ add-on ปืนนี่คือแบบ ที่ใครรู้จักคือ ครับเนี่ยโซซีโร่คลาสสิกแบบปืนพวกนี้อ่ะ แน่นอนชอบเป็นคนอินเดียคนอินไออินโดนีเซียเออ อินโดนีเซีย คนทำคืออินโดนีเซีย คนทำ add-on ตัวนี้คืออินโดนีเซียเออ ส่วนอีกไอ add-on เนี่ยไม่รู้คนทำคือเป็นอะไรแต่เขาแต่ช่องปก add-on อย่างหนึ่งคือครับตัวซีโร่เหมือนกัน แต่ปืนที่ผมพูดเนี่ยเออเนี่ยพวกพวกเนี่ยอย่างเช่นเฮซีโนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองอ่ะให้อยากแค่อยากเห็นไอ้ add-on นั้นก็บอกมาได้นะ อืม ถ้าเห็น add-on นั้นก็บอกมาได้ ก็ประมาณกี่นาทีแล้วนี้อ่ะผมขอแบบ ขอขอมาสำหรับมือใช้แค่ว่าสี่นาที ผมจะไม่อาจเกินสิบนาทีกันเพราะว่ามันจะนานไปมันจะนาน มันจะนานเพราะว่าคลิปหนึ่งมันจะลงยากเลย มันจะลงยากแล้วก็แน่นอนว่ามันน่าจะนานถ้าใครอยากดู mod ไอ add-on เนี่ยเออวันนี้แบบเวอร์ชันทองผมจะให้ดูก็ได้เออเป็นแบบสั้นๆให้ดู แบบว่าเป็นเป็นปืนทองแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ Call of Duty add-on Call of Duty ผมก็มีนะบอกว่าเออผมก็มีจะเป็นแบบนะเออภาษา ทุกคนน่าจะรู้ๆกันอยู่นะภาษาอะไรเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ดู ซึ่งไอ้ add-on นั้นน่าจะอ่านยากสุดแล้ว add-on นั้นนะ น่าจะอ่านคลิปยากสุดเริ่มรีหรือเปล่าผมก็มีโอเค นี่คือผมสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้อะ หุ่นยนต์ผู้ช่วยคือผมก็ต้องขุดเหล็กกับ redstone เพื่อไป craft เป็น ไอ้ไอ้คอของหุ่นยนต์ซึ่งผมควรจะทานก่อนนี้ อืม เพราะตอนนี้คือเราต้องการทานก่อน ถ้าผมขุดเหล็กก็ได้นะเออ แต่คือถ้าผมขุดเหล็กไปนี่ผมก็จะ เอาผมขุดเหล็กนี้เหล็กตัวนี้มันก็จะหายหมดเลยนะเออมองมันจะหาย คือ minecraft Bedrock มันสร้างฟาร์มเหล็กยากที่สุดละเออ เออช่องที่ทำ add-on คลิป creeper ระเบิดไม่พังอ่ะเออระเบิดแล้วแบบไม่พังอันนั้นเขาแบบไม่ลงคลิปละเขาแบบ คือเขาหายไปเลยอ่ะแบบหายเป็นประมาณสี่ห้าเดือนแล้วล่ะเออ ถ้าเขายังอยู่น่าจะน่าจะกลับมาอัปเดตนะเออไม่เพราะว่าแบบ minecraft จะเริ่มใหม่ขึ้นเรื่อยๆละ อืม คือเขาหายไปตั้งนานตั้งแต่มีลาม่ากับเออรัชนนท์มั้ง รัชนนท์ทีเฮดอ่ะเออช่องนั่นแหละเออ มีลาม่ากับรัชนนท์ทีเฮดที่เป็น mod ภาษาไทย เป็น add-on ภาษาไทยที่จริง ที่จริง minecraft แบบมี minecraft น่าจะมีภาษาไทยตั้งแต่เริ่มนะถ้ามีอ่ะเออ คืออยากให้ minecraft minecraft เออ minecraft ยุคปัจจุบันเนี่ยเออแบบ Bedrock นะให้มีแบบระบบภาษาไทยเข้ามามั่งเออ ไม่ว่า minecraft ตอนนี้ราคาแปดสิบบาท <laughs> สมัยนี้คือแปดสิบบาทแต่ผมสมัยผมผมซื้อใน ไอ ดี เอ ไอช่องนี้แค่ก็ประมาณ ในช่วงนี้แค่ก็ประมาณเออ ก็ประมาณ ให้ในชีผมก็เล่น add-on เออ add-on มาเอ้ยไม่ใช่มาครับนี่ผมซื้อมาราคาเต็มนะสามร้อยบาทอะ สามไม่สามร้อยยี่สิบห้ามั้งครับผมซื้อเต็มแล้วนะอะ นี่คือผมเจอ creeper ที่ มันเดินมาตามผมเพราะว่าผมไปโดน skeleton ยิงธนูไฟใส่ ผมตัว มาดิ นี่นี่ปืนฟรีไงโอ้โหไม่ได้ไม่ drop ด้วย พี่แต่ว่าจะเอาดินปืนไปค้าเป็นกระสุนโอเค อืม โอเค ถ้าใครอยากดูปืนมอดเอเอปืนไอไอออนเนี่ยเออไอออนที่ผมใช้อยู่เนี่ยแบบเป็น skin ทองผมก็จะให้ดูก็ได้ ผมก็จะให้ดูได้พอแถมอีก add-on นึงคือ add-on แบบ เป็นแบบ Call of Duty แต่ว่าภาษาคุณต้องเอาไปลองดูว่าเป็นภาษาอะไรเออ เดี๋ยวผมอธิบายในคลิปนี้ไม่ได้อะนี่ผมก็จะไม่ขุดเหล็กก่อนนะบอกก่อน ผมจะไม่ขุดเหล็กก่อนเพราะตอนนี้ผมยังไม่จำเป็นผมต้องสำรวจเหมืองให้ครบก่อน ผมต้องสำรวจเหมืองให้ครบก่อนเพราะว่าเหมืองไอ้ไอ้เหมืองพวกเนี้ย ผมก็ผมสำรวจครบผมก็สามารถจะทำพวกนี้ได้เยอะ เพราะเหมืองมัน ค่อนข้างที่จะนานอยู่ คือ คือผมต้องสำรวจเหมืองก่อนคลิปคลิปนี้คือการสำรวจเหมืองก่อนโอเค สำรวจเหมืองพร้อมกับสู้กับเออ skeleton ยิงเบื่อแล้วกัน ตาย เย้เหมือนเล่น Free Fire เลยอ่ะอืมเหมือนเล่น Free Fire เลยแต่มันก็ไม่ใช่ Free Fire มันเป็น minecraft ไฟเด็กร้อง <laughs> มีไฟเด็กร้อง เนี่ยเนี่ยเด็กร้องว่าโปเนี่ยเด็กร้องว่าโปปืนพี่มันปืนพี่มันแบบมันมันเดินไวจังก็พี่อยู่พี่แบบมีมีแบบบวกอะไรนะบวกวิ่งเร็วบวกสองเหรอ ทำไปดูได้นี่นี่เนี่ยแบบเต็งแล้วก็วิ่งเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ Free Fire เฮ้ยมึงมึงสะกด creeper ได้เลยวะ เฮ้ยตาย โอ้โหมันตายนะแต่มันไม่ได้ของ มันตายนะมันตายแต่มันก็ไม่ได้ของหรอก มันระเบิดตัวไปแล้วไง โอ้สองตัวเฮ้ยเยอะเกินไปไป โอ้ยเยอะนะไม่นะไม่ตลกนะ โอ้ แม่งหมดแม็กเลย <laughs> อืมพยายามจะไม่ยิงหมดแม็กนะ เฮ้ยขอหน่อย creeper เอามาเยอะไปดิ อ่า นายเนี่ยโอ้ยโอ้ยค้างค้างค้างไม่ค้างหรอกมัน เนี่ย ไม่อ่ะจบซะ โอ้โหดินปืน สมาครับกระสุนปืนแล้วล่ะ ผมก็สำรวจเหมืองเยอะก่อน คลิปนี้แค่มาสำรวจเหมืองนะแต่คลิปอีโอ้ซอมบี้ถือพวกเหล็ก เออทำไงวะมันเนี้ย เออนี่ดีกว่าไม่เราไป เราจะมีค่าแน่ นี่ถ้าลงมาคือทางตันนะ ยิงหัวสองนัดว่ะเออเกมเขาเข้าจุดรายละเอียดดีเนี่ยเออ เนี่ยไปยิงสักหนึ่งกันสอดมันก็ได้ โอเคดู นะว่ามันไม่มีอะไรแล้วครับโล่งขนาดนี้ แน่นอนมันไม่มีอะไรแล้วเออ ลงมาเพื่อเอาเหล็กแค่นี้แหละ คือผมจะไม่ขุดพวกนี้ไปก่อนนะตอนตอนแรกผมจะไม่ขุดไปก่อนเพราะว่ามัน มันยังไม่ค่อยจำเป็นสำหรับว่าหุ่นยนต์ตอนนี้เพราะว่าว่าหุ่นยนต์ตอนนี้ไอออนในเลบี้โรบอทเนี่ย มันต้องการ redstone ผมต้องไปหา redstone ก่อนเออ นี่ผมค้างเออใช่ผมค้างคลิปมันค่อนข้างอะไรอยู่นะเออ อัดไปด้วยเลยไม่ได้ก็ค่อนข้างอะไรอยู่เหมือนกันเพราะว่า minecraft มันค่อนข้างอัดอัดยากเออเกมนี้อัดยากสุดแล้ว เป็น minecraft ที่ค่อนข้างอัดยากโอ้เชื่อ โอเค โอ้ย ให้กูเข้าไปดิ เนี่ยอ่ะ โอเค เฮ้ยขึ้นไงก่อนเนี่ยโอ้ยนี่โอเคจุกจุกสองอย่างจุกสองอย่าง โอเค ส่วนนี่ด้วยออนปืนที่แบบเป็นแบบภาษาสักอย่างอ่ะแบบไม่ญี่ปุ่นก็จีนอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแต่ว่า ไม่ใช่คลิปนี้อ่ะมันตายชุดเกราะผมไม่ตายมันตายเพราะชุดเกราะผมเอง เดี๋ยวเก็บมัน แม่งเพิ่มกลัวเกิน กดรัวเลยนะเป็นมาโคไอ้กดทีไม่เหมือนมาโคปุ่มพวกเนี้ย มันได้มาโคเออ อืม นั่น โอ้โหแหลกมากอือตัวมันข้างอะไรกันการทุบท็อตเนี่ยเอ้ยผมเยอะไง แต่มอนน่าจะเกิดอยู่ดูสูงแล้วอ่ะ เหมือนมันจะลึกหน่อยไม่เป็นไร ผมจะไม่พยายามปักไฟให้ให้เยอะเกินไปนะเพราะว่ามันจะ ให้เยอะไปนะนะไอ้ทางตันรู้เลย อืมทางมันก็อยู่ เราจะได้ปักไฟให้มันเกิดไง เพราะเราต้องเคลียร์เหมืองก่อนดิจ้ะลืมไปเราต้องเคลียร์เหมือง อืม โอเค อัดไปด้วยเล่นไปด้วยนะค่อนข้างแหลกนะแอปนี้เออแอปนี้แอปนี้ผมอัดอัดเอออนิเมะแหละ สมัยก่อนนะสมัยก่อนที่เล่นไอแอปอนิเมะสมัยนั้นนะเออ แบบช่วยไอไอช่วยน้องอ่ะเออช่วยน้องอนิเมะ แต่นี่คือผมไม่สามารถอัดอนิเมะได้แล้วเพราะมันแหลก <laughs> เพราะไอไออนิเมะเนี่ยมันค่อนข้างจะ เออม็อบมันเยอะไปอ่ะเออ ม็อบเยอะถ้าคู่กับม็อบปืนก็ก็แหลกอ่ะ มันก็ค่อนข้างแหลกนะอันนี้เนี่ยแค่นี้ก็ก็แหลกแล้วเออ โอ้โหห้าลงว่ะ แต่ลงไปต้องต้องต้องตายอย่างเดียวเออ ข้างบนเรามีน้ำนะอ่ะข้างบนของเรามีน้ำอยู่น้ำอยู่นี่คือข้างบนเรา อย่าเพิ่งลงไปว่ะเออ โอเคทางนี้เคลียร์ก่อนโอเคเคลียร์ทางนี้ก่อน เคลียร์เสร็จไปก็ต้องไปเคลียร์ทางหน่อยนะรู้สึก อือ มีทางด้านล่างโอเคจำได้จำได้ทางด้านล่างต้องลงล่างไป เพราะว่า คือโปรแกรมผมมันอัดเองอ่ะ ผมใช้โปรแกรมอัดเป็นตัวนี้นะเออตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือมันจะไม่ มันจะไม่ไฟเสียเวลาอัดแน่นอนครับไฟไม่เสียก็มีจุดดีใช่ไหม มีจุดดีอยู่ครับแต่ว่า แต่ว่าก็คือมีข้อเสียก็คือมันเวลามันหลุดคือเล่นใหม่ หลุดไปต้องอัดใหม่แต่ว่าแค่ที่มันเก็บ save ไฟไว้อยู่ โอ้โหลงลงนี้ลึกๆเลยอะ แบบลึกไปเลยอะ อืม แบบลึกเดี๋ยวผมขอขอกลับไปนอนกัน สิบสองนาทีอ่ะ ผมจัดเผื่อไปประมาณยี่สิบนาทีบ้างเผื่อๆนะเอาเผื่อๆผมจัดเผื่อๆไว้เลยอันนั้นอาจจะสองนาทีละอาจจะสิบนาทีใช่ไหม ผมก็ต้องลงเหมืองไปหาเพชรอ่ะผมก็ต้องไปหาเพชรก่อน โอ้ นี่ผมลงรถแล้วนะผมผมผมจะตายง่ายมาก ไม่ใช่ผมก็มีโอกาสตายสูงอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับโอ โอเคมาแล้วโอเค ซึ่งผมก็กลับมาอีกครั้งนึงอ่ะตั้งค่าด้วยโอเค ซึ่งผมก็กลับมาเหมือนเดิม ซึ่งก็ ผมก็จะลงเหมืองไป สำรวจเหมืองก่อนโอเคเขาสุดท้าย โอเคตอนนี้ก็เป็นเหมืองละ ซึ่ง
ตอนนี้คือผมอัดมาเป็นรอบที่สามแล้ว นี่คือรอบสามจริง ใช่ นี่คือรอบสามที่ผมอัดแล้ว คือเกมมัน คือผมอัดแอปนี้ทีไรคือหลุดหลุด คือเกมมันหลุดนะเออเข้าใจหน่อย ผมผมไม่เข้าใจว่าทำไมครับถึงหลุด ก็ นะเออ มันหลุด ผมเลยจะพยายามแบบ จะพยายามทำให้เกมไม่หลุดแล้วกันรอบนี้ อืม ชิ้นมีแบบนี้กับตัวนี้ว่ะ โอ้โหโดนแม่งซะด้วย เอาปืนพกพอ อืม อืมรอบสามแล้วโอเค นี่อัดมาสามรอบแล้วนี่รอบที่สามแล้วเนี่ย อัดมาสองรอบ หลุดหลุดไป โปรแกรมอัดตอนหลุดเข้าเกมหลุดแล้วก็ รอบนี้ก็อัดได้ตามปกติ อุ้ยอีชิให้แม่ไม่ได้กดรัวเลย โอ้โหใครนะ ผมก็มาสรุปเหมือนนี่แหละ นี่ผมเจอ redstone แล้วต่อไปผมก็ต้อง ไปเล่นหลังไมค์เดี๋ยวมันก็ทำให้สักอย่างให้ minecraft มันลื่นก่อน อืม คือ motion เนี้ยมัน มันเป็น motion ที่ค่อนข้างแหลกเลย ถ้าเป็น minecraft Bedrock นะเออมันค่อนข้างแบบ กินสเปคเครื่องอยู่แล้วเออ เห็น minecraft Bedrock กินสเปคเครื่องตรงนี้ก็จะมีเข้าไปได้นะครับเข้าไป เดี๋ยวเช็คให้หมดก่อน เดี๋ยวเวลาตอนตอนกลับมาบ้านอะ <laughs> ไม่ยากครับแค่คุณบินขึ้นไปในบ้านนะเอา บินเข้าบ้านอะเออ คุณก็หาวิธีตายเอาก็ได้วิธีแบบให้ตัวเองแบบ ให้แบบตัวเองโดน damage เยอะสุดก็ตรงวิธีเนี้ย อ่ะปักไฟบ้าง อ้าวง่ายจะตายแล้วเนี่ย อืม ไม่เป็นปรับไฟเป็น speedrun ตอนนี้มอนตามผมมาเยอะมากนะบอล ได้ยินเสียงอยู่ ตรงนี้ปักไฟตรงนี้คือ ไม่ใช่หรอกคือผมจะปักไฟไม่เฉย โอ้ skill สองตัว นี่โอ้โหมีเยอะ เออปักไปเลย โอ้สกิลมา โอ้ยเจอแล้วมาแล้วโอเค อ่ะปักไว้ปักเออปักไว้ปักไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ชุดเกราะจะพังเฮ้ยใจเย็นดิ อืม เดี๋ยวผมต้องทดสอบระบบการอัดของเกมนี้คือ อันนี้คือผมอัดไปสองรอบเด้งสองรอบ นี่คือรอบที่สามเด้งสอง เด้งสองโอเคอัดคลิปไปเด้งสองแล้วก็ รอบนี้จะเป็นรอบสามละเออรอบสุดท้ายละเออ โอเคผมมุมไล่ฆ่า อืม โอเคผมตายละอ่า โอเค ก็อีกเยอะอยู่ โอ้ เพราะว่าที่ช้าไปเลยเนี่ย อ๋อ นะเออ ซึ่ง คือผมกะว่าจะไม่ไม่อยากจะเล่น Minecraft นะเพราะว่า ปัญหาเกมหลุดนี่แหละ อืม มันคือปัญหาแล้วเกมหลุดเนี่ย ปัญหาคือ Minecraft เกมหลุดง่ายเออ อืม นี่ผมก็อัดได้เหมือนเดิมแล้วนี่เป็น นี่คือผมหลุดไปสองรอบคือคลิปมันวิดีโอไม่มันไม่ได้ไฟเสียหรอก ไฟวิดีโอไม่ได้เสียแต่ว่า มันยังเก็บอยู่นะไฟวิดีโออันที่เด้งอ่ะสองอัน เด้งสองอันแบบแบบประมาณเกือบหนึ่งนาทีกับเกือบสามสิบนาทีสามสิบเกือบหนึ่งนาทีเกือบสามสิบวิมานะ มาคือเกือบสามสิบวิเพราะมันหลุด มันหลุดนั่นเองเพราะโปรแกรมอัดมันหลุด อืม โปรแกรมอัดมันหลุด โอเคทีนี้ผมก็กลับมาที่บนพื้นเหมือนเดิมละ ต่อไปผมก็ต้องสำรวจเหมืองข้างล่างให้เสร็จก่อนที่จะไปเหมืองนู้นอ่ะ ดูตรงนู้นแหละอ่ะที่ผมให้ผมซูมให้ดูอ่ะ นี่ก็คือคนนี้ก็ด้วยอ่ะเออนั่นแหละ เดี๋ยวผมเข้าไปสำรวจทีเดียว ซึ่งนี่คือเกมมันอันนี้คือเกมแหลกละเกมเริ่มแหลกละ คือตอนนี้คือเกมมันเริ่มแหลกจริงๆละ คือเกมเริ่มแหลกละตัวนี้ อืม เกมเริ่มแหลกก็นะเออ คืออัดมาสองรอบเด้งสองรอบนี่คือรอบรอบสามมันคือจะเด้งอีกป่ะนะมาดู ไม่รู้รอบสามจะเด้งอีกป่ะนะผมขอไปช่วยกับก่อน ถ้ามันเด้งอีกโอเคไม่เด้ง เพราะผมกะปรับจอไปร้อยสองร้อยร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แล้วด้วยเออ หน้าจอร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์มันก็จะไม่เด้งได้ไงล่ะ เออคลิปนี้ก็เอาดึกหน่อยนะคือผมอัดตอนดึก จริงๆผมไปนั้นไปติด Quality Mobile ด้วยแหละ แน่นอนว่าผมก็เอามาเหมือนเดิมละ บ้านกำลังเริ่มก็ยังไม่มีกล่องนะตรงนี้ฮะ ส่วนนี้ก็ยังไม่มีกล่อง ก็รอไปก่อน อืม นี่โซนเตาเผาโอเค บ้านแบบมีอุปกรณ์ครบมากเออบ้านหลังเนี้ย เออบ้านแตงโมแบบหาจะละเออ โอเค อัดมานานแล้วก็ คลิปรวมกันแล้วพวกมันนี้ก็ประมาณเกือบสิบนาที ก็นะเออ ผมก็สรุปเหมือนแค่นี้ไปก่อน ในคลิปหน้าผมก็จะไป ไปทำอะไรเดียวคลิปหน้าอาจจะไปบี ไปนั่นน่ะคือไปอะไรนะศึก ไปไปไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพื่อไปแลกของหน่อยเออ ไปแลกของง่ายๆคือผมจะไปแลกของนั่นแหละ นี่ก็หกนาทีละโอเค ผมก็จะไปแลกของนะอ่ะ ในคลิปหน้าผมก็จะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับหกนาทีแล้วครับไม่คือยาวแค่นี้ก็พอแล้วล่ะประมาณสิบนาทีอะกำลังดี อ้าวไม่ได้ไม่เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ